สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 6 กันยายน ปี 68 นะครับ วันนี้ก็วันเสาร์ครับเนาะก็สายๆถึงเที่ยงครับเนาะสายๆของวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนใครหลายคนนะครับ ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ <coughs> คลิปที่บอกสามจะวางแนวทางของฮานอยนะครับให้ FC ทางช่อง เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ส่วนก่อนหน้านี้ก็เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับของลุงอ้วนนะครับเนาะ ใครเป็นของรัฐบาลไทยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับ เด็กติดแม่นๆนะครับเนาะของลุงอ้วน3ตัวมาตัวหรือ3ตัวมา2ตัวนะครับเนาะเข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับของรัฐบาลไทย ถ้าใครยังไม่เห็นก็กดตรงรูปคนนะครับเนาะรูปคน <coughs> รูปคนด้านล่างซ้ายมือครับเนาะที่มีรูปบ่าวสารคามนะครับเนาะกดเข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับ คลิปนี้เป็นของฮานอยนะครับให้สีทางช่องเพื่อเป็นแนวทางครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับฮานอย มีให้ลุ้นทุกวัน รัฐบาลไทยก็รออีกนานนะครับเนาะช่วงนี้ก็หาข้อมูลไปก่อนนะครับ หาข้อมูลไปก่อน คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยก็คลิปพามาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆลมพัดเย็นๆนะครับ ที่ริมจุดชมวิวเขื่อนป่าสักนะครับเนาะ ลมพัดเย็นๆบรรยากาศดีมากครับเนาะ ท้องฟ้าสีครามน้ำใสๆสุดยอดมากครับเนาะ สูดอากาศเต็มปอด สูดอากาศ10 นาทีก็ สบายครับเนาะ สูดออกซิเจนเข้าเต็มปอด น้ำใสๆน่าไปมุดเล่นจังเลยครับเนาะ น่าไปดำน้ำเล่นเหลือเกิน <coughs> ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ เน้นที่แนวทางเหมือนเดิมแนวทางก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางอีกเช่นเคยนะครับเนาะแนวทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดค่าเข้ากันไปนะครับเนาะ วันไหนผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่นะครับเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ บริษัทลงแนวทางให้เท่านั้นนะครับเนาะส่วนการตัดสินใจเป็นของ FC นะครับเนาะไม่มีใครบังคับท่านได้นะครับเนาะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเช่นเคยนะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลก่อนนะครับเนาะแนวทางฮานอยเมื่อวาน ฮานอยที่บ่าวสาวให้ไปเป็นฮานอย3รอบนะครับเนาะคือรอบ เย็น5 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ3รอบ ชอบรอบไหนจัดรอบนั้นนะครับเนาะ3รอบนี้ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงเหมือนเคยนะครับเนาะ เน้นที่รอบนี้ ใครจะไปจัดมันก็รอบ4 โมงเย็นก็เอาที่สะดวกนะครับเนาะ <coughs> รอบ5 โมงเมื่อวานนะครับ2ตัวล่าง0 เอ้ย 1 2 3ตัวบนก็064นะครับ12ก็064 12ของเราไม่มีครับเมื่อวาน มีแต่0220นะมาเฉียดไปแต้มหนึ่งครับเนาะ ไม่มีโชคนะครับเนาะ ส่วน64เราก็ไม่มีนะครับเนาะเรามีแต่54นะครับ64ไม่มีมีแต่54เสียดายมากครับเนาะ ได้แค่เฉียดไม่งั้นได้บนล่างครับเนาะ ได้แค่เฉียด ก็มาที่รอบ6 โมงนะครับ2ตัวล่างก็58 3ตัวบนก็878นะครับเนาะ8เดินดีทั้งบนและล่างครับเนาะเที่ยวนี้58กับ878เสียดายเนาะเราไม่มี8ครับเมื่อวานครับเนาะ58กับ78เราเด่น4รอง0ครับเนาะไม่มี8สักตัวครับเนาะ ห่างไกลความเจริญมากครับเนาะรอบ6 โมง ก็มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ2ตัวล่างก็71 3ตัวบนก็279นะครับ71กับ279ก็เอาอีกแล้วครับเนาะ7มาทั้งบนและล่างครับเนาะฮานอยจะออกประมาณนี้เรื่อยครับเนาะคอฮานอยรู้ดีนะครับเนาะ ถ้าจับทางได้สบายครับเนาะ ถ้าจับทางได้ อย่างรอบ6 โมงก็58 78 <coughs> รอบทุ่มหนึ่งก็71 79ครับเนาะเสียดาย เราไม่มี71 79ครับเนาะ71เราให้เป็นเมื่อวานซืนโน่นครับเป็นตัวเน้นเลย พี่เขาออกตามหลังครับเนาะก็ไม่มีโชคครับเนาะ3 วันติดครับเนาะ ฮานอย3 วันติดแล้วจับทางไม่ได้ครับเนาะ เขียวไปเขียวมาครับเนาะ <coughs> วันนี้แก้ตัวใหม่ว่าจะเป็นยังไงจะแก้มือได้ไหม หรือว่ายิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งหรือว่าจะชมไปก่อนก็แล้วแต่ FC ครับเนาะ ให้กลับเข้ามาก่อนค่อยลงทุนก็เอาที่สะดวกครับเนาะ วันนี้วันที่6 <coughs> จะกลับมาได้ไหม3 วันหงายหลังไป3 วันครับเนาะ วันนี้เด่น3รอง1ครับเนาะเด่น3รอง1จับคู่ก็10 14 15 30 31 35 40 50ทวนครั้งนะครับ ฮานอยวันนี้ <coughs> เด่น3รอง1จับคู่10 14 15 30 31 35 40 50นะครับ8คู่8คู่นี้นะครับให้เน้นไปที่30 31 10นะครับ เสียงไม่ค่อยดีนะครับเนาะฝนตกหลายวัน 30 31 10นะครับเป็นตัวเน้น ก็มาได้ชุด3ตัวนะครับ มีหลุน4ชุดเหมือนเดิมแล้วเนาะชุด3ตัว มี530 531 510 540นะครับ4ชุดนะครับเนาะ4ชุดนี้เน้นที่530 531 510นะครับ เน้นให้3ชุด ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับแนวทาง ฮานอยวันนี้เนาะวันเสาร์เขาว่าวันเสาร์ชอบเบิ้ล เสาร์อาทิตย์ชอบเบิ้ลจริงไหมลุ้นไปด้วยกันครับเนาะจะเบิ้ลจริงไหม <coughs> เขาชอบเบิ้ลเราไม่ชอบเบิ้ลนะครับเนาะสวนทางกัน ลำพังไม่เบิ้ลก็ลำบากครับเนาะอย่าเบิ้ลเลยครับเนาะ แค่เบิ้ลไม่เบิ้ลก็ลำบาก หวังว่าจะเบิ้ลเลย วันนี้ก็ออกปกติครับเนาะวันนี้ค่อยแก้มือได้นะครับเนาะ ให้ตัวเน้นๆเลยนะครับเนาะ เข้าตัวเด่นสักทีนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับเนาะท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยก็ ตัวเน้นนะครับวันนี้30 31 10 3คู่นี้นะชอบที่สุดเลย ชอบจัดไปครับเนาะ3คู่นี้งบน้อยนะครับเนาะ พอได้ลุ้นกับเขาไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นครับเนาะลุ้นปากเปล่ามันก็ไม่มัน ลุ้นปากเปล่ายิ่งออกมาก็เสียโอกาสครับเนาะลุ้นปากเปล่าก็ได้ปากเปล่า ติดไปนวมนิดๆหน่อยๆครับเนาะ3คู่นี้ ชอบที่สุดในวันนี้ครับเนาะ แต่ถ้าชอบผู้อื่นไม่ชอบบนบ่าวสารคามก็จัดไปครับเนาะชอบ15มากกว่า35กับ14มากกว่าออกบ่อยก็จัดไปนะครับเนาะ แต่บ่าวสามชอบที่สุดวันนี้ก็3คู่ที่เอ่ยมานะครับเนาะประมาณนี้ ที่ถ้ามีตัวชอบข้ามไปนะครับชมเพื่อบันเทิงถ้ามีตัวชอบนะครับเนาะ ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆนะครับเนาะใจเย็นๆก็ฝากไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ